บทที่ 71 หาทางออกนอกด่าน ชอหุ่นปิวตัดใจสาวเท้าจากกลุ่มน้อมกายกล่าวว่า บริวารขอน้อมพบเจ้าดำรงตำแหน่งผู้ดูแลกลับไม่สามารถควบคุมพี่น้องพรรคเดียวกันปล่อยให้หลบหนีจากค่ายนับเป็นความผิดสถานใดชอหุ่นปิวกล่าวโดยมิติขัดเรียนท่านปรมุขบริวารดำรงตำแหน่งต่ำต้อยในพรรคโล่ทอง บัดนี้มอบหมายเป็นผู้ดูแลย่อมมีพี่น้องประจำพรรคไม่ยินยอมพร้อมใจก็น่าที่ปิกเชี่ยงหงจะหลบหนีบริวารก็ขอให้ท่านนายด่านถอดถอนตำแหน่งเราเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยเทพศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งเมื่อหน้ามายังบัณฑิตจอมปลอมกล่าวว่าเป็นความจริงหรือถูกแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งโบกมือกล่าวว่าโง่ปิกซิ่งครานี้เราจะอภัยละเว้นเจ้านับแต่นี้ให้จับตาสังเกตหากพบเห็นผู้ใดมีท่าทีผิดปกติให้รายงานต่อนายด่านและผู้เสเพทันทีชอหุ่นปิวรับคำเทพศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งสืบเท้าเข้าหาศิษย์พรรคโล่ทองก้าวใหญ่ชี้มือมายังซากสังขารปิกเชี่ยงหงในตะกร้าไม้ไผ่เค้นเสียงว่านี่คือวาระสุดท้ายของผู้คิดหมายหลบหนีผู้ใดบังอาจคิดหลบหนีจากค่ายจะกลับกลายเป็นผุยผงพวกเจ้าหากรำคาญในการมีชีวิตสืบต่อก็หลบหนีได้อย่างเต็มที่ ศิษย์พรรคโล่ทองที่หลงเหลืออยู่20คนหน้าเคร่งขรึมสำรวมเงียบงันไม่ตอบคำจิตใจทั้งหมดเปี่ยมคลั่งแค้นรันทดสุดบรรยายเทพศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งกล่าวว่าผู้เสเพนำทั้งหมดล่าถอยไปเช้าวันรุ่งขึ้นชอหุ่นปิวนำศิษย์พรรคโล่ทองขึ้นบนกำแพงยืนรักษาการตามจุดต่างๆส่วนเกียร์กกลังชักชวนห่วมเซี่ยวเข็งขึ้นสู่กำแพงเช่นกันเกียร์กกลังเห็นชอหุ่นปิวสาวเท้าไม่แต่ไกลก็ฉุดรั้งห่วมเซี่ยวเข็งไว้กล่าวเบาๆห่วมโกนี้พวกเราอยู่ร่วมกัน 2-3 วันผู้น้อยรู้สึกนิสัยใจคอพวกเราคลับคล้ายกัน เช็คเช่นพี่น้องร่วมอุทธรใช่หรือไม่หวมเสี่ยวเค้งพงศีรษะกล่าวว่ามีผิด ขอบอกตามความสัตย์ตอนแรกที่เราพบเห็นท่าน รู้สึกขัดในตาบ้างแต่ยิ่งมายิ่งชมชอบท่านเกียกกลังกล่าวว่าขอบคุณเจเจที่เมตตารักใคร่ตอนนี้ผู้น้องมีเรื่องหนึ่งคิดถามไทยขอเจเจจะได้หัวร่อเยาะท่านบอกมาเถอะเกียกกลังปลายตามองชอหุ่นปิวที่เคลื่อนใกล้มาแซงกล่าวอย่างควยเขินยังไงเจเจเห็นว่าอัธยาศัยใจคอของโง่ปิกซิ่งเป็นอย่างไรรู้สึกไม่เลวอยู่เพียงแต่อายุสูงวัยบ้างเกียกกลังกล่าวว่าผู้น้องกลับรู้สึกเขาประเสริฐเลิศยิ่งคิกคิกท่านชมชอบมันหรือเกียกกลังรีบกล่าวว่าสงบซุ้มเสียงไว้อย่าให้เขาได้ยินหวมเสียวเค้งลดเสียงแผ่วเบาลงกล่าวว่ามันล่วงรู้ความในใจท่านมีต่อมันหรือไม่คาดว่าล่วงรู้ได้บ้าง มีนาเล่ามันพอเห็นท่านขึ้นบนกำแพงก็มุ่งตรงมาท่านต้องการสนทนากับมันหรือไม่เกียกกลังผงกศีรษะอย่างขวยเขินถูกแล้วเพียงเกรงเกรงเจเจมีรับปากหวมเสี่ยวเค้งกล่าวว่าเอียเท้าโง่งมเราในเลยมีรับปากได้ เงยหน้าขึ้นวักมือชักชวนชอหุนปิวเรียกหาว่าโง่ปิกซิ่งท่านเข้ามาชอหุนปิวกำลังคิดใคร่หารือกับเกียกกลังพอฟังจึงก้าวปราดปราดมากล่าวว่าท่านหัวหน้าหน่วยมีคำสั่งใดหรือหวมเสี่ยวเข็งชี้มือมายังเกียกกลังกล่าวว่าเกียโกเนียคิดใคร่สนทนากับท่านพลางหันกายไปอีกทิศทางหนึ่งเป็นความหมายว่าไม่คล้องแวะยุ่งเกี่ยวเกียกกลังเห็นนางไม่ยอมพลาจากจึงกล่าวเบาๆที่ริมโสตนางหลายประโยคหวมเสี่ยวเข็งพอฟังพลันหัวเราะคิกๆออกมาหันกายพลาจากไปชอหุนปิวสงสัยจะยิ่งส่งเสียงทางลมปราณถามว่าท่านกล่าววาจาใดกับนาง นางจึงยินยอมให้พวกเราสนทนาเพียงลำพังหรือเกียโกกลังหน้าแดงระเรื่อส่งเสียงทางลมปราณว่าข้าพเจ้าถามนางว่าหากแม้นางนัดพบกับเทพศักดิ์สิทธิ์ที่สองต้องการให้ผู้คนเฝ้าคุมเชิงอยู่ด้านข้างหรือไม่นางรู้สึกมีเหตุผลจึงพลาจากไปโชฮุนปิวกล่าวว่าท่านบอกต่อนางว่าพวกเราจะพร่ำพรอดบอกรักกันหรือมีแต่ว่ากล่าวเช่นนี้นางจึงยินยอมให้พวกเราสนทนากันสองต่อสองชอฮุนปิวโผล่ศีรษะสีหน้าเคร่งขรึมสำรวมลงกล่าวว่า ปิกเซี่ยงหงเสียชีวิตอย่างอเนจอนาถนักพวกเราสมควรสืบสาวล่วงหน้าจึงถูกต้องเกียกกลังกล่าวอย่างสะทกสะท้อนข้าพเจ้าเข้าใจว่าพระมุนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์อาศัยบิดาเราสยบควบคุมพี่น้องภาคเรามีคาดนอกกำแพงเมืองกระวางมาตรการป้องกันเช่นนั้นชอหุ่นปิวกล่าวว่าอัศนีใต้ดินนั้นน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงจริงๆข้าพเจ้ากำชับพี่น้องทั้งหมดอย่าได้หลบหนีแต่กึ่งเกรงว่าบรรพชิตทุกกริยาและคนของสำนักเซี่ยวหลิมบูตึงจะเร่งรุดมาถึง หากเหยียบย่ำถูกอัศนีใต้ดินจะเกิดการบาดเจ็บล้มตายอย่างใหญ่หลวงต้องหาหนทางแจ้งต่อพวกมันเกียโกกลังกล่าวว่าข้าพเจ้าก็คาดคิดเช่นนั้นมิหนำซ้ำบรรพชิตทุกกริยาอาจชักนำบุรุษชาวนาและพวกมายังที่นี้ดังนั้นต้องแจ้งต่อพวกมันโดยด่วนแต่ยังแจ้งให้ทราบอย่างไรชอหุ่นปิวกล่าวว่าตอนนี้ไม่อาจให้พี่น้องภายในพรรคเสี่ยงอันตรายอีกในความเห็นข้าพเจ้ายังคงให้ท่านออกจากค่ายเนื่องเพราะท่านเป็นอิสระหากคิดใคร่พาจากก็สามารถจากไปตลอดเวลาหากแม้นคิดพาจากในตอนนี้เกรงพวกมันระแวงสงสัยชอหุ่นปิวกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่นำพาว่าฝ่ายตรงข้ามจะระแวงสงสัยเพียงกริ่งเกรงมันไม่ยอมปลดปล่อยเท่านั้นตกลงข้าพเจ้าจะทดลองดูหากแม้นฝ่ายตรงข้ามยินยอมปลดปล่อยข้าพเจ้าในเลยปลีกตัวไปแจ้งต่อสำนักเซี่ยวหลิมบูตึงและบุรุษชาวนาในคราเดียวได้ชอหุ่นปิวกล่าวว่าท่านเพียงลำพังย่อมมีอาจรุดสู่สถานที่สามแห่งเมื่อออกจากค่ายเสือดาวให้สอหาญาติสนิทหลายคนซุ่มซ่อนในละแวกใกล้เคียงนี้หากพบเห็นบรรพชิตทุกกริยาและคนของเซี่ยวหลิมบูตึงก็ทัดทานพวกมันไว้ ส่วนท่านรุดสู่ก่อหัวสัวหาเรือแผนทลายด่านเสือดาวกับบุรุษชาวนาและพวกเกียกกลังถามเบาๆท่านคิดทลายด่านเสือดาวนี้หรือ ถูกต้องรอจนประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์จากไปพวกเราจะประสานงานกันทั้งสองด้านทลายด่านนี้ก่อนจากนั้นจู่โจมด่านจิ้งจอกบนฝั่งตรงข้ามริดรอนขุมกำลังนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ทีละแห่ง หากแม้นด่านเสือดาวถูกทำลายประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์จะจัดการบิดาข้าพเจ้าอย่างไรชอหุ่นปิวกล่าวว่าบิดาท่านสูญเสียสติสัมปชัญญะประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ย่อมไม่ว่าตำหนิมันเกียกกลังกล่าวว่าอย่างนั้นพี่น้องพรรคเราเล่าพี่น้องพรรคโล่ทองประจำด่านนี้ทรยศฝ่ายตรงข้ามย่อมไม่ลงโทษพี่น้องที่ประจำการอีกสี่ด่าน เกียกกลังกล่าวว่าตกลงข้าพเจ้าเมื่อจากที่นี้จะติดต่อกับท่านอย่างไรชอหุ่นเปียวชี้มือไปยังขุนเขาบรรพตนอกเมืองกล่าวว่า บรรพตลูกนั้นห่างจากที่นี้ครึ่งลี้กระมัง ถูกแล้วชอหุ่นปิวกล่าวว่าหากแม้นท่านยืนหยัดบนบรรพตลูกนั้นข้าพเจ้ารักษาการบนตำแหน่งนี้ พวกเราหยิบฉวยกระจกคนละใบอาศัยแสงสะท้อนของกระจกสาดส่องต้องกันและกันเกียกกลังตากระจ่างวูบชมเชยว่าความคิดอันประเสริฐอย่างนั้นทุกๆวันในยามเที่ยงพวกเราจะส่งข่าวแก่กันและกันท่านหากสายกระจกมาทางซ้าย5 ครั้งหมายความว่าเรานำคนมาแล้ว ข้าพเจ้าหากกวัดแกว่งกระจกขึ้นลง3 คราหมายความว่าบุกจู่โจมได้หากหยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหวหมายความว่าจะได้จู่โจมเข้ามาขณะหารือหวมเสี่ยวเคียงทันสาวเท้ามากล่าวอย่างยิ้มแย้ม นี่สนทนาเพียงพอแล้วหรือไม่พวกท่านช่างสนิทสนมกันนักเกียกกหลังบิดเอวอ่อนแอนรำร้องว่าเจ๊เจ๊พวกเราไป จบคำหันกายลงจากกำแพงหวมเสี่ยวเข่งกล่าวอย่างงงงันเป็นไรหรือชอหุ่นเปียวฝืนแย้มยิ้มกล่าวว่าขอไหว้วานท่านตักเตือนนางว่าบริวารภูมิปัญญาจำกัดมิกล้าอาจเอื้อมหวมเสี่ยวเข่งเข้าใจในบัดดลถลึงตากล่าวว่าเกียโกนี้ชมชอบท่านนับเป็นวาสนาสูงส่งท่านกลับบอกปัดปฏิเสธนับเป็นตัวโง่งมจริงๆขาดคำติดตามลงจากกำแพง เมื่อบรรลุถึงเชิงกำแพงเห็นเกียกกลังยืนเสื่องซึมเศร้าตาเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำห่วมเสี่ยวเข็งรีบปลอบประโลมว่าไม่ต้องรันทดหดหู่ในความเห็นของเรามันไม่นับว่าประเสริฐเลิศอะไรอายุก็สูงวัยในใต้ลามีบุรุษเพศมากหลายมันไม่ชมชอบท่านย่อมมีบุรุษเพศอื่นชมชอบท่านเกียกกลังแย้มยิ้มทั้งน้ำตากล่าวว่าถูกต้องผู้น้องจะออกไปเสืบสอบบุรุษเพศที่ทั้งอายุเยาว์และคมคายสง่างามให้เขาคับแค้นรันทดบ้างท่านคิดสอหาในที่ใดหรือนอกด่านเสือดาวหวมเซียวเข่งงงงันวูบกล่าวว่าหมายความว่าท่านคิดออกจากด่านเสือดาวนี้หรือถูกแล้วผู้น้องคิดเข้าพบเทพศักดิ์สิทธิ์ที่สองออกจากดินแดนวิปโยคแห่งนี้ไม่หากท่านจากไปเราจะปราศจากเพื่อนแก้เหงาเกียกกลังยิ้มพลางกล่าวว่าเจเจชมชอบอยู่ร่วมกับผู้น้องหรือหวมเสี่ยวเข็งกล่าวว่าทั่วทางด่านเสือดาวเราเพียงชมชอบท่านลำพังคนเดียวท่านหากออกจากด่านเราจะโอภาปราศัยกับผู้ใดหรือเกียกกลังกล่าวว่าหากแม้นท่านอยู่ร่วมกับผู้น้อง ก็ไม่มีโอกาสสนิทชิดใกล้เทพศักดิ์สิทธิ์ที่สองแล้วฮวมเซียวเค็งฉุกใจคิด พึมพำว่าท่านเห็นว่าเราคู่ควรกับเทพศักดิ์สิทธิ์ที่สองจริงๆหรือย่อมคู่ควรกันอย่างนั้นมันไฉนไม่แยแสสนใจเราหรือเนื่องเพราะท่านไม่ได้สนิทชิดใกล้มันถ่ายทอดความในใจต่อมันหากทุ่มเทความเพียรพยายามครั้งแรกไม่ประสบผลครั้งที่สองย่อมเป็นผลสำเร็จฮวมเซียวเค็งกล่าวอย่างเคลิบเคลิ้มเลื่อนลอยมีเหตุผลเราจะพัวพันโดยไม่ยอมเลิกราสักวันหนึ่งมันย่อมต้องสยบอยู่ใต้ชายกระโปรงเราเกียกกลังหลอบหัวเราะในใจฉกฉวยโอกาสกล่าวว่าบัดนี้นำพาผู้น้องไปพบผ่านเทพศักดิ์สิทธิ์ที่สองเป็นไรหรือตกลงตามเรามา จบบทที่71